อุ๊ย มองไปทางทีวีตอนนี้ทางช่อง
อะไร
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ของเรานะครับ ก็เป็น Wanna Be ซุปตาร์วันหนึ่งเป็นซุปตาร์
หุย โหเรื่องนี้สุดๆชอบมากเลย
กลับมา rerun อีกแล้ว โอ้ยช่วงนี้ละครกลับมา rerun กันเยอะมากเลยนะฮะ สงสัยจะถ่ายกันไม่ทัน
ไม่ใช่ถ่ายแต่ไม่ทันไม่มีถ่ายเลย
ไม่ได้ออกกองกันเลยฮะ ช่วงนี้เราก็จะได้เห็นละครหลาย ๆ เรื่องที่เคย
เก่าๆอ่ะเนาะ
เก่าๆ ก็กลับมา rerun นี้ใบไม้เพิ่งปิดที่ปิดปลิวเพิ่งจบไปเมื่อคืนนี้นะครับ ทางช่องวันสามสิบเอ็ด
อืม ฉันคนที่เก่งนะเฟิร์นพิมพ์ชนกอะ
อืม เก่งมากเก่งมากจริง
นะฮะแต่ว่าก็มีคนเก่งเยอะในใบไม้ที่ปลิดปลิวคุณแตงโมก็ดีฮะ
ๆครับผม อือฮึ
น้องเซนก็เล่นดีพี่โหโดยเฉพาะพี่แซมนี่สุดๆนะฮะ
พี่แซมก็ดีพี่อ่าน
หมดแล้วอะ
ดีเจคนนี้ดีเจดีเจ
ดีเจพี่พี่นุ้ยเล่นด้วยเหรอเรื่องเนี้ย
ดีเจ พี่นุ้ยเล่น I Wanna Be ซุปตาร์
อ๋อเออใช่อะ
ที่ดีเจคนหนึ่งอะที่สูงสูง
ส่งสู่ดีเจอีกคนนึงเล่นนี่
หน้าตาดีๆ 안녕하세 요อีเชษ
อ๋อคุณพุทธคุณดีเจพุทธ
ผม
แม่
ผมจะไม่ retweet คำว่าเชษในอกเกือบหักแอบรักคุณสามีอีกต่อไปแล้ว
เดี๋ยวก็ติดเทรน
พี่ชาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่โอ่งด้วยครับผม
สวัสดีฮะ
ขอบคุณด้วยนะฮะอ่ะต่อครับผมต่อ
ครับ
นะฮะ
พี่ชาวอะรู้พี่ชาวรู้เยอะกว่าตูมเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
เดี๋ยวพี่ชาวรู้
ให้ไดเรกไปที่ ไอ จี ดี เจ ชาวชาวได้เลยฮะแน่พี่ชาวกับพี่ตูมรู้พี่พุทธก็รู้
อย่าทำให้ผมตาบอด ปวดโลกให้ผมที ผมอึดอัด
โอ้นะฮะ
เนี่ยผมเป็นผมเหมือนแทนอารมณ์คุณผู้ฟังเลยนะ
อ่าฮะ
คือมันไม่รู้แล้วมันแบบมันอกจะแตกตายจริงๆอ่ะ
คือ
คุณผู้ฟังต้องช่วยกันสืบ
อืม
ถูก
อืม
นะครับผม
มะตูมกำลังหลุด
อ่าฮะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่ต้องถามไม่ต้องมาหลอกถามอะไรเลยเพราะไม่รู้แน่นอน
มะตูม นี่คือที่พิมพ์พิมพ์อยู่นี่คือกำลังพิมพ์หาใคร
คุยกับเพื่อน
อืม
ให้เพื่อนช่วยสืบเหรออะไรกูเป็นคนโง่อีกแล้ว
มึง
ไม่
อ้าวพี่เชาก็อยู่ในรายการนี่
ก็เขาเป็นพิธีกรแฉกับชาไอ้วันนั้นฉันไปว่าวันซืน
เนี่ยคุณผู้ฟังผมนั่งตรงเนี้ยผมเหมือนเป็นคนโง่อะ ซ้ายก็รู้ขวาก็รู้แต่ผมไม่รู้แล้วเขาไม่ยอมบอกผมด้วย
เออถูก
แล้วคือใครอ่ะคนนี้คือใครอ่ะ นี่มึนตึ๊บเลยเนี่ยเจอสองข่าวนางเอกพระเอกคือมึนตึ๊บมากตอนเนี้ย
สำหรับใครที่อยากทราบก็เข้ากลุ่มไลน์พวกเรานะครับผม สามร้อยบาทนะฮะ
จริงเหรอ
ทั้งนางเอกแถวหน้าทั้งอ่านะครับผมพระเอกเลย
ว่าเกลียดมากรู้กันสามคน <laughs> อย่าเกลียดเลย ยังไงก็ต้องทำใช่ไหม เราเราแรปแค่แฮชแท็กแล้วเราไปเลยได้ปะ
เอาแล้วจะน้องเลยเป็นยังไง
ไม่ต้องปูทางให้เขาให้เขาเริ่มเข้าเองบ้างอย่าสอนอย่าสอนไป
ติดตามติดตาม
ดีที่
one two three four
go
มาถึงอันดับที่สามแฮชแท็กขั้นกู
เฮ้ย
อี พี สิบสองมาแล้วนะจ๊ะวันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไรวัน
วันศุกร์วัน
วันนี้
ศุกร์แห่งชาติมาถึงแล้วไง
ศุกร์วัน
เฮ้ย
ศุกร์แห่งชาติมาถึงแล้วไงแล้วไงจ๊ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
คืนนี้สี่ทุ่มเตรียมจิกหมอนพร้อมกันเพราะว่าคู่กันคั่นกู Together The Series อี พี สิบสอง เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเฝ้าหน้าจอและติด Twitter ให้ดีดูสดพร้อมกันสี่ทุ่ม จี เอ็ม ยี่สิบห้าพี่พุทธแก้เวลาคั่นกูหน่อยคั่นกูนะครับวันนี้
ทวิตเตอร์หนึ่ง
เดี๋ยวเรา
ตอน
เดี๋ยวเราขยำมา <laughs> ขยำอันนี้ทิ้งก่อนไหมฮะ
ทำไมอะผิดหรอ
เขาบอกว่าดูสดพร้อมกันคืนนี้สี่ทุ่มไง เออ
ไม่ใช่ดิถูก
หรือสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งแล้วเวลาเป็นสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งทางไลน์ทีวี
สามทุ่มครึ่ง อ่าในนี้เขาเขียนมาสี่ทุ่มเลย
ไม่มี
นี่ไงแก
อ๋อคืนนี้สี่ทุ่ม
เออ
มึงทำให้พวกกูอับอาย
กูบอกแล้ว ครับผม
ช่องตัวเองแท้ๆ
ฉัน
ตัดเงินตัดเงินทาโซ่
ฉันจะฉาบแกเดี๋ยวนี้
ไม่
อ่าฮะ
วันอะไรครับเนี่ยเนี่ยพี่เอกอย่างเงี้ยของนุชเนี่ยเป๊กผลิตโชคโอ้โหอัปเดตกันถูก
ถูก เออ
ขั้นกูผิดไม่ได้
เนี่ย
ห้ามผิดเวลาสามทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าดูสดไปพร้อมๆกัน
เออ
สี่ทุ่มครึ่ง on air ย้อนหลังทาง ไลน์ ที วี ไปลุ้นพร้อมกันวันนี้ขั้นกู อี พี สิบสองเหลืออีกไม่สิบสอง อี พี เท่านั้นจะอวสานแล้ว
ครับ
ถูก
มันก็จะชอบมีแบบพวก account ที่
แอคเข้าหลุมเหรอ
account หลุมอะ
อืม
ตามด่าไปเรื่อยไปเปื่อยนะคือจริงๆพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจมาก
ครับ
อืมทีเขาแบบว่าเขาแค่อยากจะด่าเฉยๆอะ
บั่นทอนจิตใจ
บั่นทอนจิตใจหรือบางทีแบบเราบล็อกแล้วก็สร้างอันใหม่ขึ้นมา
นะครับ อ่าฮะ
ก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร
ล่าสุด
โอ
ครับนี้
นี่
หน้าตาน่ารักมาก
่โอ้น่ารักนะ
นี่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 อันนี้ให้ดูที่แรกเลยนะ
เลย
นี่กิฟส่งกิฟกิฟเพิ่งส่งมา
อ่าฮะ
นี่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 น้องกำลัง
อุ้ยหน้าเหมือนเปาๆเหมือนกันนะ
ลูก
เออหน้าเหมือนเปาอะ
ลูกสาว
เออนะ
ครับ
บีลูกคุณอยากได้ลูกชายไม่ใช่เหรอตอนแรก
ไม่แต่แต่พอผมเลี้ยงเป่ามาตลอดผมอยากได้ลูกสาวนะ
เอาเหรอ
เพราะว่า ผมรู้สึก มีความสุขมากอะเป็นคนสำคัญในบ้านอะ
อืมก็คือแบบว่ามีแต่ผู้หญิงลุมล้อม
อ๋อ
ใช่แต่มันจะมีข้อเสียแบบไปไหนยากหน่อย
แล้ว อ่า
เพราะจะไม่ค่อยได้ไปไหน
อ่า
ลูกตามตลอด
แล้วปิดอู่เลยหรือยังฮะหรือว่ามีมีแผนต่อไหม
มีแผนต่อไหม
คือด้วยสถานการณ์ช่วงนี้เรายังอยู่ในช่วงปิดอู่นะ
อืม
อืม
อืมตอนนี้รอหลานพี่พุทธดีกว่า
เอ้
เออ
ย อ่าบี้เดี๋ยวไลน์หาขอสูตรเด็ดหน่อย
โอเคไปปี้ไปอยู่กับลูกไปไม่รบกวนแล้วขอบคุณมากทางแฉ
ขอบคุณบี้ด้วยนะขอบคุณบี้
ทาง ทางแฉทางแฉและทาง อี เอฟ เอ็ม ขออวยพรให้น้องสุขภาพแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะครับขอให้ออกมาน่ารักน่ารักเหมือนเป่าๆเลย
โอเคขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณบี้ครับ
ครับผมเมื่อวานน่ะรู้สึกว่ามันร้อนมากจริงๆนะเพราะว่าคือเราอาบน้ำอ่ะ
อืม
แล้วตัวยังไม่ทันแห้ง
อือฮึ
แล้วเหงื่อก็ออกอีกแล้ว
เหรอ
ใช่พี่ชาว
ที่บ้านไม่มีแอร์
เออแอร์อยู่ในห้องนอนห้องน้ำไม่มีแอร์ครับ
คือเช็ดตัวเสร็จแล้วเหงื่อก็มาอีกเงี้ยเหรอ
เออ
โห
อื ม
แสดงว่าอากาศมันอบมาก
คือ คือต้องแบบ
จริง
ทาครีมยังไม่เสร็จอ่ะก็ต้องออกมานั่งผึ่งแอร์ก่อน
เออ
ใช
ผมไม่ไหวดูเช้าเท้าพี่เชาวสิฮะเท้าเป็น
่
ครับ
ไงบ้างฮะ
ของพี่ขาวฮะ
ของตูมของตูม
อ๋อไม่มีร่องรอยเลย
ไม่มีฮะ
ของตูมเท้าค่ะ
อ้าวทำไมทุกคนใส่รองเท้าแตะมาล่ะ
อ่า
เท้าขาวกว่าหน้าอีก
ฮะ ครับผมของพุทธวิ่งต่อเหรอฮะ
ไม่มีครับ
เออพี่พุทธเป็นคนไม่ใส่รองเท้าแตะเลยไม่เคยพี่พุทธใส่รองเท้าแตะตั้งแต่รู้จักพี่พุทธมากี่ปีแล้วเนี่ยไม่เคยพี่พุทธใส่รองเท้าแตะเลยอะ
เออ
ใส่อยู่บ้านไง
ไม่หมายถึงว่ามาทำงานอะ
เออไม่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 เคยใส่
ทำไมเป็นคนติดหรอหรือแบบสุภาพหรือว่ารู้สึกให้เกียรติสถานที่หรืออะไร
ให้เกียรติสถานที่ครับ
อ๋อครับผมหรือว่าเราต้องแอบใครออกมาหรือเปล่าต้องสวมรองเท้าที่มันแบบย่องแล้วเบาที่สุดงี้
เอ อ
แอบเมีย
อ๋อคือกลัวเมียตื่นตอนเช้า เสียงดัง
ใช่เดี๋ยวเขาตื่นเขาจะได้นอนหลับ
บ้าคุณจุ๋ยยังไม่ตื่นเหรอเขาตื่นเช้าไม่เหรอ
สบายสบาย ถ้าไม่มีงานก็ตื่นสายหน่อย
อ๋อ
อ่า นะครับผมนะฮะ
ครับ
วันนี้
ครับ
คนดูเราสองช่องทางทั้งทางไลฟ์สดใน เอ็ม อี เอฟ เอ็ม Station กับทาง A-Time Online Channel ใน
เท่าไหร่ฮะ
YouTube รวมกัน ห้าพัน กว่าครับ
โอ้เยอะมากเยอะมาก
ขอบคุณมากๆครับผม นะฮะรักเลิฟแบบนี้ตลอดไปเนาะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ดีใจมาก ๆเลยจริงแม
ใช่หยุดเสาร์อาทิตย์มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยการ์ดอย่าตกนะช่วงนี้ยังต้องระมัดระวังกันต่อ
่
ครับ
ถูก
นะครับผมนะฮะส่วนใครที่อาจจะต้องเดินทางก็นะครับผมนะฮะดูแลตัวเองดีๆ
อืม
ครับ
กับแฉ
ข้าวเช้า
ข่าวเช้า
วันนี้ไปก่อนครับเช้าพุธ
ตุ๊ดตูม
สวัสดีมากครับ
สวัสดีครับ
บาย
사랑해 보고 싶어. 근데 그녀는 나를 사랑 안 해. 난 그녀를 잊으려 노력해요. 이렇게 말해요. 사랑이란 길 잃은 것.